ทุกคนคะ ตอนนี้นะคะที่ Data Catalog นะคะ ของเว็บ Shutterstock นี้นะคะทุกคน เป็นเมนูหนึ่งนะคะที่จะทำให้ทุกคนมีรายได้เพิ่มจากการที่ให้ เอ ไอ นะนำภาพของเราไปทำการผลิตหรือเจนต่อนะคะ เราก็จะได้ส่วนต่างก็คือได้มีรายได้จาก Data ตรงนี้ด้วยนะคะทุกคน ให้คุณมาเข้ามาที่เว็บ Shutterstock แล้วก็ไปที่ Portfolio นี้นะคะ พอร์ตของคุณนี้นะคะ แล้วคลิกตรงโหมด Data คุณก็จะเจอนะคะ นี่คือภาพที่ เอ ไอ นะจับไว้แล้วก็เขาเลือกนะเขาเลือกเองนะคะทุกคน เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย เมื่อมีค่ายที่เขาเป็นพันธมิตรเนี่ยเอาไปเจนนะคะ เราก็จะมีรายได้จากตรงนี้ด้วยนะคะทุกคนนะ ลิขสิทธิ์ก็ยังจะเป็นของเราอยู่นะจ๊ะ สำหรับ Contributor ของ Shutterstock นะคะ ก็รับสมัครเรื่อยๆนะคะทุกคน เดี๋ยวพี่นกจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะคะ แล้วสำหรับท่านใดที่ต้องการไปต่อนะคะ แบบว่าต้องการที่จะไม่เสียเวลาเนาะทำได้แล้วก็มีรายได้นะ แล้วก็เป็นภาพที่สำหรับมือใหม่ ไม่ว่าจะใช้มือถือก็ได้หรือกล้อง ดี เอส แอล อาร์ หรือกล้อง Compact ก็ได้นะคะ กล้องที่คุณใช้งานอยู่ปัจจุบันนะคะ คุณก็สามารถถ่ายภาพแล้วก็ลงขายได้นะคะ พี่นกมีคอร์สนะทุกคน ก็สามารถทักมาที่ Facebook นะคะ Bird KAEWTA หรือไม่ก็ที่ขึ้นข้างล่างนี้นะคะ เป็นเพจนะคะครูเบิร์ดสอนสร้างรายได้นะด้วยการถ่ายภาพขายออนไลน์นะคะทุกคนสำหรับปีใหม่ สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ก็เศรษฐกิจก็ย่ำแย่นะคะ ถ้าคุณต้องการที่จะหาเงินกับ partner ที่เขามีเงินอยู่แล้วนะคะ ก็หลีกหนีไม่พ้นที่จะเป็นเงินทุน ยู เอส นะคะตราบใดที่มันยังไม่ล่มสลายนะ ทุกคนก็สามารถทำงานได้เรื่อยๆนะคะ มีรุ่นพี่นะคะ contributor ที่อายุที่เขาอยู่ในระบบนานแล้วนะคะ ประมาณ สิบ ปีหรือ เจ็ด ปีขึ้นไปเนี่ย เราได้กันเดือนละ เจ็ดหมื่น ถึง สองแสน นะคะ ทุกคนอันนี้ไม่ได้โม้นะ ให้คุณเข้าไปที่ Contributor Shutterstock Thailand นะคะ แล้วไปตามคนที่เก่งๆนะคะ ถ้าคุณถ้าคุณโชคดีนะ เขาจะมานำรายได้มาโพสต์ให้คุณดูนะ คุณก็จะได้เห็นความจริงนะสำหรับตรงนี้นะ พี่นกก็ไม่ได้โพสต์ไว้นะคะ ถ้าคุณอยากรู้อยากเห็นนะ ไม่ต้องเชื่อนะ คุณเข้าไปตามเข้าไปติดตาม ถ้าคุณต้องการที่จะสร้างรายได้กับมันจริงๆ เหมือนที่พี่นกทำมาทั้งหมด ห้า ปีจะเข้า หก ปีแล้วเนี่ย มันสามารถหล่อเลี้ยงครอบครัวคุณได้จริงๆนะทุกคน โอเคนะคะสำหรับจุดนี้ก็มาอวยพรวันเกิดนะคะ ช่องนี้ก็ห่างหายไปนานไม่มีอะไรนะคะ ซุ่มนะคะ เพราะว่าไปลงคอร์สแล้วก็ซุ่มทำงานแล้วก็ต้องผลิตผลงานแบบใหม่เพื่อที่จะทำให้งานสำเร็จแล้วก็เป้าหมายสำเร็จลุล่วงนะคะทุกคน ปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะ มีรายได้เพิ่มจากการที่คุณลงทุนการเงินให้น้อยที่สุด แล้วก็ลงทุนศักยภาพสมองด้านเวลาให้มากที่สุดนะทุกคน ก็สวัสดีปีใหม่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ